ดูกระชังน้าป้อมนะครับ วันนี้น้าป้อมนะครับ มาแล้วครับ นี่กระชังน้าป้อมนะฮะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูนะครับ กับค่าคัน 250 วันนี้นะฮะนี่นะ ผลงานนะครับอ้าว คุณจะไม่ไปช่วยสามียกปลาเหรอครับ
เขามีหน้าที่เก็บภาพ
โอ้โหแล้วเขาจะยกไหวเหรอครับ
ตาแดงช่วยหน่อย
โอ้โห ดูนะครับ
สายเหยื่ออย่างเดียวเลย ปลาเฟอไม่เอาเลย
อันนี้กระชังน้าป้อมนะฮะ ดูนะครับ ค่าคัน 250 เปิดหัวตันวันนี้นะ ครับ
เดี๋ยวดีๆนะเดี๋ยวกระชังขาด
โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เนี่ยมาตั้ง
สองคนหาบหามนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สองคนหาบหามนะครับของน้าป้อมนะฮะดูนะครับ ขาดซะบ่
เฮ้ย พอน้ำพอเด้อ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยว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 
โอ้นะฮะ
เอ้าแทนที่จะเอาไปตรงนู้นไปไหน